สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเทคนิคหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆมือกลองมือใหม่หลายคนมักจะเจอปัญหานะครับก็คือเวลาเราเล่นกับวงไปแล้วเนี่ยบางทีบางเพลงนะครับผมคนนักดนตรีหรือคนเรียบเรียงเพลงมาเนี่ยเขาทำช่วงลูกส่งเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่โดดเด่นนะกลองไม่โดดเด่นเวลาเราไปตีเราก็ตีตามแผ่นพูดง่ายๆนะครับผมก็ทำให้เพื่อนๆสมาชิกในวงบางทีก็งงว่าอ้าวเปลี่ยนท่อนแล้วเหรอนะครับผมแล้วร้องก็ร้องตามไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาพูดเทคนิคการส่งสัญญาณของมือกลองเพื่อ ให้เพื่อนๆในวงได้รู้ว่าถึงช่วงเปลี่ยนท่อนเพลงแล้วนะเทคนิคที่1ในการส่งสัญญาณก็คือการลงฉาบนะครับผมในห้องที่8ในจังหวะที่1เลยนะครับผมสมมุติเราตีมา ห้องที่8นะครับผมแล้วก็ เล่นลูกส่งอะไรก็ว่าไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นการส่งสัญญาณว่า จะเปลี่ยนห้องแล้วเด้อเปลี่ยนห้องแล้วเด้อนะครับผมก็เปลี่ยนไปนะครับผมอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการเพิ่มความดังเพิ่ม dynamic ให้ห้องที่8เนี่ยมันดังขึ้นเราอาจจะไม่ลงแฉนะครับผมแต่เล่นห้องที่8ให้มันดังขึ้นแล้วก็เล่นลูกส่งเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าอ๋อกำลังจะเปลี่ยนท่อนแล้วเช่น ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือการเทคนิคในการส่งสัญญาณคืออย่างที่บอกไปนะครับ เราปรับเปลี่ยนบ้างในบางเพลงเนี่ยมันไม่ถือว่าผิดนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ให้เกียรติคนทำเพลงนะครับแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยมันทำให้เราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นการฟังดนตรีของผู้ฟังก็จะทำให้รู้สึกรื่นหูมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูกับเพื่อนๆสมาชิกในวงแล้วกันนะครับผมถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ